กูเป็นตำรวจไล่ยิงคู่วิวาท กระสุนพลาดชาวบ้านเจ็บไม่โดนคดีอาญาได้ไง เป็นเหตุทะเลาะวิวาทแย่งกันขับรถออกจากปั๊ม ฝ่ายพลเรือนถือปืนขู่ ตำรวจถือมีดสปาต้า รู้ว่าสู้ไม่ได้ยอมถอย แต่เมื่อคู่กรณีขับรถออกไป ตำรวจกลับไปเอาอาวุธปืนนำมาไล่ยิงคู่กรณี จนกระสุนพลาดไปโดนคนอื่นได้รับบาดเจ็บ แล้วจะไปกล่าวหาว่าอีกฝ่ายเป็นคนร้ายได้ไง ทั้งๆที่เหตุเกิดจากการทะเลาะวิวาท ถ้าเป็นพลเรือนทั้งคู่ เมื่อเกิดทะเลาะวิวาท ฝ่ายยิงปืนจนโดนผู้อื่นบาดเจ็บ จะโดนคดีอาญาสถานหนัก ครั้งนี้คงต้องติดตามว่าตำรวจที่ยิงปืนในที่สาธารณะจนไปโดนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ จะโดนคดีอาญาและโทษทางวินัยอย่างไร จากเหตุเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกหก ตำรวจสภ.สารภีได้รับแจ้งมีเหตุยิงกันบริเวณในปั๊มน้ำมันริมถนนเชียงใหม่ลำพูน ตำบลหนองพึ่ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจเอกจิรภาสจักสูง ผู้กำกับสภ.สารภี พร้อมด้วยชุดสืบสวนและหน่วยกู้ภัยหนองพึ่งเชียงใหม่ จึงลงพื้นที่ตรวจสอบ พบผู้บาดเจ็บเป็นประชาชนทั่วไป ถูกลูกหลงกระสุนแฉลบที่ขาซ้าย บาดเจ็บเล็กน้อย และรถเก๋งสีขาวทะเบียน จอดอยู่ข้างทาง มีรอยกระสุนบริเวณประตูด้านหน้าซ้าย สอบสวนผู้บาดเจ็บเปิดเผยว่า ขณะเดินทางกับแฟนจะไปทำธุระในตัวเมืองเชียงใหม่ มาถึงบริเวณปั๊มน้ำมัน มีเหตุทะเลาะกัน จังหวะรถยนต์ของตนต้องชะลอพอดี เห็นว่ามีการยิงกัน จึงได้ปรับเบาะรถเอนนอน และรู้สึกเจ็บที่ขา และได้ยินเสียงปืน สามถึงสี่ นัด ส่วนคนยิงเป็นชายผมเกรียน ทราบต่อมาผู้ก่อเหตุยิงคือรองสารวัตรสืบสวน สภ.สารภีเปิดเผยว่า ขณะกำลังจะขับรถออกจากปั๊ม คนร้ายก็จะขับออกจากปั๊มเช่นกัน คนร้ายใช้เก๋งฮอนด้าสีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งหน้าและหลัง จึงได้ตะโกนด่าไป คนร้ายได้ลงจากรถและถือมีดและปืนออกมาด้วย และพยายามจะเข้ามาแทงตน จึงได้คว้าปืนออกไป คนร้ายเห็นท่าไม่ดี รีบวิ่งขึ้นรถและขับออกไป ตนได้ยิงยางรถของคนร้ายเพื่อให้หยุด คนร้ายได้ขับรถออกไปทันทีด้านพันตำรวจเอกจิรภาสศักดิ์สูง ผู้กำกับสภ.สารภีระบุว่า จากการสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อในปั๊มให้ข้อมูลว่า เคยเห็นชายที่ขับรถเก๋ง คาดว่าเป็นคนในละแวกพื้นที่ เบื้องต้นได้สั่งชุดสืบสวนติดตามหาตัวชายดังกล่าว เพื่อนำตัวมาสอบสวนถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องการแยกกันขับรถออกจากปั๊ม ต่างฝ่ายต่างใส่อารมณ์ และชักปืนอาวุธออกมาข่มขู่กันนักกฎหมายเมื่อเห็นคลิปนี้แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากดูจากคลิปแล้วการที่ตำรวจจะกล่าวหาว่าอีกฝ่ายเป็นคนร้ายคงไม่ถูกต้องนัก เพราะในคลิปจะเห็นว่ามีรถสองคันกำลังจะขับออกจากปั๊มน้ำมัน แล้วปาดหน้ากันจึงเกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้น รถคันแรกสีเทาเมื่อถูกท้าทายก็โมโห และควักปืนออกมาขู่ในขณะที่รถคันสีขาวที่เป็นของตำรวจมีการถือมีดออกมาขู่พอรู้ว่าอีกฝ่ายมีปืนจึงได้ยอมจำนนเพื่อเอาตัวรอดจากนั้นเหตุการณ์ดูเหมือนจะจบลงโดยชายคนแรกกลับไปขึ้นรถของตัวเองแล้วพยายามจะขับออกจากปั๊มน้ำมันแต่แล้วชายที่เป็นตำรวจกลับไปเอาปืนในรถออกมาแล้วไล่ยิงรถคันแรกทั้งๆที่เรื่องการทะเลาะวิวาทได้จบลงแล้วตำรวจคู่กรณีกลับไม่ยอมจบเมื่อถืออาวุธปืนของตัวเองบ้างจึงพยายามจะยิงยางเพื่อให้รถหยุดแต่แล้วกระสุนพลาดไปโดนคนอื่นเหตุการณ์นี้จึงมีสองเหตุการณ์ซ้อนกันเหตุการณ์แรกคือเรื่องราวการทะเลาะวิวาทคนหนึ่งเป็นตำรวจถืออาวุธมีดอีกฝ่ายถือปืนแต่ไม่ได้ลั่นไกแค่เอามาข่มขู่เท่านั้นเหตุการณ์นี้ฝ่ายมีปืนน่าจะมีความผิดฐานพกปืนในที่สาธารณะแถมออกมาข่มขู่ผู้อื่นให้เกิดความกลัวแต่เหตุการณ์หลังคือนายตำรวจคู่กรณีที่กลับไปเอาปืนในรถยนต์ของตัวเองออกมาทั้งๆที่เรื่องมันจบไปแล้วเมื่ออีกฝ่ายขับรถออกจากสถานที่เกิดเหตุไปแล้วไม่มีการทะเลาะวิวาทกันอีกแล้วกลับใช้อาวุธปืนที่ตัวเองมีอยู่ระดมยิงใส่รถคู่กรณีอย่างไม่ยั้งและไม่ได้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ในเครื่องแบบไม่ได้ระงับเหตุร้ายซึ่งหน้าการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะก็ทำไม่ได้แถมยิงปืนในที่สาธารณะโดยผู้อื่นบาดเจ็บอีกจึงมีโอกาสโดนดำเนินคดีอาญาข้อหาพยายามฆ่าอีกด้วยการจะเป็นการกล่าวว่าอีกฝ่ายเป็นคนร้ายคงไม่ถูกต้องนักตำรวจนั่นแหละน่าจะโดนข้อหาในคดีอาญาหนักกว่าคู่กรณีซึ่งเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้เคยเกิดขึ้นบ่อยๆเราจึงเห็นว่าผู้ที่ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงออกมาและโดนผู้อื่นบาดเจ็บจะโดนคดีอาญาสถานหนักการที่ผู้กำกับสภ.สารพีระบุว่าจากการสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อในปั๊มให้ข้อมูลว่าเคยเห็นชายที่ขับรถเก๋งคาดว่าเป็นคนในละแวกพื้นที่เบื้องต้นได้สั่งชุดสืบสวนติดตามหาตัวชายดังกล่าวเพื่อนำตัวมาสอบสวนถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องการแย่งกันขับรถออกจากปั๊มต่างฝ่ายต่างใส่อารมณ์และชักอาวุธออกมาข่มขู่กันเรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วเพราะฝ่ายตำรวจลั่นไกปืนไล่ยิงผู้อื่นจนไปโดนผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องจนได้รับบาดเจ็บต้องสอบสวนดำเนินคดีอาญากับตำรวจคู่กรณีทั้งทางอาญาและผิดวินัยร้ายแรงมีโทษให้ออกหรือปลดออกไล่ออกวันนี้รู้ตัวแล้วถ้าไม่ทำอะไรเลยไม่ดำเนินคดีอาญาทั้งคู่ตามความผิดต่างกรรมต่างวาระตัวผู้กำกับเองนั่นแหละจะโดนคดีอาญาฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หากมีการฟ้องร้องฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในภายหลังกลายเป็นมีความผิดซะเองนะจะบอกให้
กองบรรณาธิการสืบจากข่าว รายงาน